สวัสดีครับพี่น้อง พามาย่างตลาดอีกแล้วครับ กับเสาร์วันอาทิตย์ครับ วันหยุดแรงงานไทยในไต้หวันครับ มาเลาะตลาดหาซื้อน้ำยาน่ากินให้ก็แล้วพี่น้อง กับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ผู้คนก็ยังเพิ่นพลุกพล่านครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ยัง วางแผงตั้งแผงยังบ่ได้เสร็จครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดในไต้หวันก็ระบาดค่อนข้างที่จะหนักครับ ยอดผู้ติดเชื้อมื้อนึงก็ ขึ้นถึงหลัก 4,000 แล้วครับ แวะเบิ่งปลาหมึกกันหน่อยนึงครับพี่น้อง นี่ครับจัดไว้เป็นถาดเป็นถาดกันเลยทีเดียว 100 หรือ 150 น่าจะ 150 一盘多少？ ถาดละ 100 ละ 100 ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สดๆอยู่ สองตัว 100 เป็นซื้อไปย่างเด้อ แต่บ่คร้านดังไฟ
เอาจะสองตัว
เอากันนะ เจ้ จัดไปครับ เอาปลานิลไปย่าง สองตัว 100 ครับ อาหารทะเลครับ หมึก กุ้ง นี่ครับบรรยากาศเช้าๆครับ ตลาดสดไต้หวันครับ เดี๋ยว หาเสื้อใส่งานบ่ เนี่ยหน้าฮ้อนใส่สำบาย บางๆ ตัวละ 100
ปีนี้มันถือว่าฮ้อนหลาย ปีแล้วมันฮ้อนบ่ ปีแล้วมันฮ้อน
ไต้หวันโฆษณาขายของนี่ ปานผิดกันพี่น้อง ยังแซวๆอยู่ โอ้ มันใหญ่ๆ เป็นตาแซ่บเลย โอ้ ขาหมูพะโล้ ตอนเช้าๆ สิหนักไปทางของกินพี่น้อง ฮะ บ่ได้ฮอดอยู่ สายมาจังหน่อยถนนข้างในนี่สิปิดครับตลาดหมองนี้ ก็จะมีแผงหมองกลางเพิ่มขึ้นครับ บักนาวถุง50พี่น้อง มาตลาดก็อดเบิ่งเนื้อบ่ได้พี่น้อง อ๋อเกี่ยวแบบใด เนื้อเสียดไม่เสียเนื้อข้างเทิงอะนะเนื้อที่เด่นก็เจ้าสิออก
妹妹吗？羊肉现在没有了，带皮带骨的那个要等到。
ร้านนี้ก็มีใส่ เห็ดเฟือง
จานละ50 บาท
กิ่งงอนเนาะ
วงอย่างดีเลย
เห็ดเฟืองพี่น้องตะกร้าน้อยๆ50
50 บาท กินซ้ำนี่บ่กิน
<laughs> ก็
ซ้ำเป็น
<laughs> ได้แก้วหนึ่งอยู่ดอก
เจียวนึงดอกเจียวนึงซ้ำกันแล้ว มาเรียกง่าย
เดี๋ยวก็เอาถาดใดมันนอนๆเออถาดนั่นแหละถาดนั่นแหละ ผักงามขนาดพี่น้อง
รัดก่อน รับก่อนนะ
ไอ้ผักหอมป้อมมีบ่เพื่อได้ตำเจียวกิน
เดี๋ยว
กับปลา
ตอนนี้
อ๋อหยิบไปจะกลับเนี่ยข้าถือตะกล้อง ผักหอมป้อมงามๆพี่น้องกำละ20สลัดงามๆครับพี่น้อง สองหัว20ถาดละ20ครับ
มองโลกไป ฟังคุณ
เนื้องอพี่น้อง <coughs> ไปกันต่อครับผม นี่เห็ดเฟือง ร้านใดงามมากัน โอ้ แกงปลานิ่นปักฟอง ของยาของกินนี่หมดพี่น้องเรื่องของ พวกของหวานของข้าว อาหารทะเลครับ ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วพี่น้อง รอบนอกก็ของหลายกันครับ บ่ว่าจะเป็นผัก
พริกถาดละ50 บาทลงไป
เป็นเห็ด อันนี้พริก
ตามพริกด้วยโอ้ยตามพริกด้วย
พริก
แต่ฮอด
พริกถาดละ50พี่น้อง เขาเจ้าบอกว่าซิมเบิ่งได้ บ่เผ็ดบ่ต้องซื้อว่าซั่น แวะร้านผลไม้จักแป๊บนึงพี่น้อง เอาเบิ่งกล้วยกันช่วงนี้กล้วยก็ราคาค่อนข้างแพงอย่างไรครับกล้วยหอม39เมื่อกี้ได้กล้วยมาเครื่องหวีพี่น้อง ก็เอาโพด โอ้ผลงานเช้านี้พี่น้องเนี่ยไปตลาดพากันได้มาซ้ำนี่ละ เมื่อตะเลย
อันนี้กิน
บนแหะ พันย้อนอยู่บ่อยู่นี่
โอ้ยอย่าว่าเฮียพันนะเว้ย
กล้วยนิดหน่อยนี่ก็95เหรียญแล้วนี่
มันได้อยู่แล้ว
ปลา2ตัว100ปลานิ่นครับ2ตัว100หมักนาวนี่ก็50ผักสลัดกับผักหอมนี่อยู่นี่ก็40โอ้ กุ้งนี่200เห็ดอีก50ได้อีกนี่พริกกับถั่วประมาณ100โอ้หมดบ่หลายปานใดดอกพี่น้อง 400-500เนี่ยละ เนี่ยครับ ต่อไปก็มาเบิ่งว่าเฮ็ดเมนูหยังกินมื้อนี้ อาจจะเป็นย่างปลานิ่นล่ะพี่น้องมื้อนี้